สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง ครับยามแลงสี่โมง โดยประมาณสดๆนะครับ ตะวันแดงคลองตันนะครับ มา check sound เช็ค sound sound check ช่วง สวัสดีครับ แรงพ่อกันอยู่นี่ครับพี่น้อง อีสานตะวันแดงคลองตัน ถนนพัฒนาการ เขาจะได้อยู่กรุงเทพอีกสามคืนนะครับ คืนนี้คืนมื้ออื่นก็คืนมื้อฮื้อ สามคืนก็จะได้กลับบ้าน ฝนตกลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้อง มาฮอดแล้ว ทีมงานเฮามา นัดกันมา sound check check sound สี่โมง โดยประมาณ รอบที่แล้วเราไปเล่นอยู่ฝั่งนั้นนะครับ รอบที่แล้วเล่นอยู่ฝั่งนั้น อันนี้เพิ่นเอิ้นฝั่งอิหยังนี่ เมื่อการอันฟังนำเราเพิ่นเอิ้นฝั่งหยัง
โลเล่าแสงจันทร์ครับ
ฟังนี่ฟังนำเราเพิ่นเอิ้น
อีสานตะวันแดง
อีสานอีสานตะวันแดงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลง สวัสดีกดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้เสียงหยังน้อบาดเนาะ รอบที่แล้วเราพักอยู่โรงแรมฝั่งนั้น แล้วก็เล่นอยู่ร้านนั้นนะครับ เล่นในโรงเหล้า รอบนี้กลับมาเล่นอยู่ฝั่งอีสานตะวันแดงนะครับ มาฮอดพร้อมอาจารย์ดนตรีนะครับ เพราะว่าพาเพิ่นมาเช็กซาวด์ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเบิ่งบรรยากาศในร้านจักหน่อย ก็บ่ค่อยไลฟ์นะครับ โดนโดนไลฟ์เทื่อหนึ่ง ก่อนอื่นก็ด้วยศิลปินนำกันเนาะครับเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้อง น้องแอนปฐมนะครับที่เกิดอุบัติเหตุ ประสบอุบัติเหตุ แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องนำเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับพี่น้องการเดินทางการขับรถขับลาการไปมาเนาะครับ มันบ่แน่บ่นอน สิ่งสำคัญเราก็ต้องบ่ประมาท ง่วงแล้วก็นอนนะครับ จั่งผมนี่เอานอนเป็นใหญ่เดะ ขับรถนี่ เอานอนเป็นหลัก ตอนนี้ก็มานั่งอยู่หน้าร้านเนาะครับ นั่งอยู่หน้าร้าน อีสานตะวันแดง ยังบ่ทันได้กินข้าว บ่ทันได้กินข้าวอยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เอาซอยจุ๊มาฝากแหน่เด้อ พัฒนาการที่ทำงานเก่าจ้า เอา เป่าใหม่หรือจั่งใดก็ผู้อยู่ใกล้ก็มา มาให้กำลังใจกัน ฝนตกรินๆเลยพี่น้อง บรรยากาศ รอบนอก ฝนตกรินๆแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้อยู่รามอินทราจ้า โอ้ จักก็ได้ไปจั่งใดไปกรุงเทพเนาะ เมื่อย ถ้ามากรุงเทพนี่เมื่อยหลาย ขับรถขับลา ทัวร์กทมอีกกี่วันตะลี่ทัวร์อีกมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้ออีกสามคืนนะครับ คืนสุดท้ายวันที่หนึ่งกลับนะครับ มื้ออื่นน่าสิอยู่ปิ่นปิ่นเกล้านะครับปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าคืออยู่ไกลแท้น้อทะเบียนรถทะเบียนรถแปดแปดหกห้าแต่ทะเบียนรถคันนี้แปดแปดหกห้านะครับแต่ว่าทะเบียนท้ายตกเสียแต่น้ำท่วมถ้าได้เห็นอยู่มีแต่ทะเบียนหน้าโอ้ยอากาศแออัดเด้ๆอะมันบ่คือบ้านเราเนาะมา มากรุงเทพยามใดก็วันนี้ก็บ่สบายเดะมื้อวานก็เป็นท้องเสียไข้เมื่อคืนนี่ท้องเสียแล้วไข้กินยาเมื่อคืนเนาะครับเมื่อก่อนก็ไข้คือกันบ่ถูกกันกับอากาศกรุงเทพว่ะมายามใดบ่สบายยามนั้นแหละแม่นมื้ออื่นเล่นอยู่อั่นอิหยังเกาะแม่นร้านตะเกียงแม่นมื้ออื่นรึมื้อฮื้อเออมื้อสุดท้ายบ่ปิ่นเกล้าวะมื้ออื่นร้านตะเกียงติอยู่มีนบุรีร้านตะเกียงร้านตะเกียงแล้วก็แม่นปิ่นเกล้าคืนสุดท้ายบ่จำบ่ผิดเด้อน่าสิแม่นอีกสองคืนนี่ล่ะมีนบุรีกับปิ่นเกล้าล่ะรอเนาะครับรอไอ้อาจารย์เพิ่นมาตั้งรอ check sound อาจารย์เบิร์ดรู้จักบ่ได้ว่า check sound สี่โมงวันที่หนึ่งกุ้งเผาวันที่สามสิบเอ็ดมีนบุรีร้านตะเกียงร้านตะเกียงมีนบุรีมื้ออื่นมื้ออื่นเออมื้ออื่นแม่นมื้ออื่นร้านตะเกียงมื้อฮื้อกุ้งเผาปิ่นเกล้าวันที่หนึ่งสุดท้ายกลับบ้านเนาะครับ มากรุงเทพก็เมื่อยหลาย วันที่สองเลย อุดร โอ้ยังสิบ่ได้เท่าอยู่วันที่สองสิไปอุดรอีกอยู่ เอองานซอยงานงานฮอซอยงานหา อุดร
ลงหลัง
ลงเหล่าอุดร น่าจะ มื้อที่หนึ่งเมียบ้านวันที่สองไปอุดรแต่บ่ได้บ่ได้พักที่
เขานอนอยู่ฮะ
ฮะ
เขานอนอยู่กับไปสนามอุดรนะ
โอ
เขาก็เปิดหอไป้ด้วย
นอนตื่นกันแล้วดึกใส่อุดรแล้วเด้อนี่
ฮะ
มิตรภาพเลยล่ะ
เออโอ้เขาก็จะมีหออยู่แล้วนะ
แม่นว่ามันสิได้เข้าบ้านบ่แม่นเด้อบาด บัดได้เนี่ยวันที่สอง อยู่อุดรพะนะอยู่โรงเหล้าอุดร พุ่นล่ะวันที่สามพุ่นล่ะจั่งสิได้พักผ่อน น่าจะเป็นงานสุดท้ายเนาะวันที่สองเนาะ วันที่หนึ่งอยู่ปอกุ้งเผาเล่นแล้วแล้วก็นอนจักตื่น นอนตื่นขึ้นยามมื้อเช้า เวลาใดก็เวลานั้นล่ะบ่จำกัด ก็คือการเดินทาง ก็คือนี่แหละผมก็ตระหนักตลอดก็คือต้องนอนหลายๆ วันที่สองกลับบ้านกลับบ้านอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เข้าบ้าน ไปอุดรต่อครับมีงานครับ อ๋ออยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนี้ห้าสิบเจ็ด สิบปาดสิบเจ็ด ครับบวกเข้าไปอีกโอ้เจ้าคืออยู่โดนอยู่ อยู่ตั้งแต่สิบเจ็ดปีตั้งจนอายุห้าสิบเจ็ดปี โอ้จั่งใดยังอยู่ได้คักได้แน่เนาะ จำได้เรามาปีใดวะแต่หลายปีแล้วดิเนาะพอสองปีไป
ยกแบบเท่ๆสองรอบนะ
เอ้
ยกแบบเท่ๆกันนั่งคิดข่าวกันอยู่สองรอบ
เออๆ เรามากินข้าวอยู่นี่
นอนวัดบางปีกับมะเร็งขึ้นสุดท้าย
อันนี้เขาเจ้าคือบ่เฮ็ดให้มันดีๆนี่เขาเจ้าก็บ่หุ้มมันอยู่
เอาไว้
มันเป็นจั่งซี้
เป็นเนี่ยลมมันขับผ่านไหม มันติดสนิทมันกับลมมันเอาลมลม
เอารอจานเบิดติว่าบัดนี้ รอจานเบิด บ่ไกลแต่ว่าหั้นขับรถไกลเป็นสองโล เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเข้าไปในร้าน โอ้ อากาศฝนตกอยู่กินฝนแล้วบ่สำบายเดะบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ต ไปเองนะครับ ดนตรี อาจารย์ดนตรีก็มาเองครับ มาคันนี้ ผมขับไอ้ชี้นี่คันนี้ครับ อาจารย์ดนตรีครับ เนี่ยมาแล้วคันนี้ล่ะ มันไดนี่แหละครับเนี่ย คือรถ คือคันนี้ผมขับ ให้อาจารย์ดนตรีเนาะครับ นี่ล่ะมันไดล่ะ คันเดิม เอาจักยี่สิบนาทีนะครับไหลจักยี่สิบนาทีพอพี่น้องประมาณจักว่า อ่าอยู่ไสอยู่ที่ไหนเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเวที ไปดูเวที บรรยากาศในร้าน เนี่ย เพิ่นทันได้เปิดแอร์เพิ่นกำลังเปิดแอร์เนาะครับพี่น้อง เอามื้อนี้มีไลฟ์สดบ่วะตั้งกล้องแล้ว เออมื้อนี้มีไลฟ์สดเนาะพี่น้อง วันนี้มีไลฟ์สด กลุ่มปิด อีกหนึ่งวัน ถนนพัฒนาการซอยหยังฮ้วย มันบ่แม่นอยู่ซอยเดะมันติดถนนเลยเดะ ถนนพัฒนาการนะคือถนนใหญ่เลยแหม ติดถนนใหญ่เลยไม่ได้อยู่ในซอยเลย พัฒนาการเท่าที่เท่าใดวะ อยู่รอไฟแดงสิขึ้นทางด่วนล่ะ อยู่รอไฟแดงสิขึ้นทางด่วน ถูกกินฝนแล้วปวดหัว มื้อแลงพี่น้องอยู่แถวนี้ก็สิมาให้กำลังใจกันคือเก่าหลายหลายอะยะเต็ม มายามใดเต็มยามนั้นล่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พากันพักอยู่ไส
อะไรครับ
พากันพักอยู่ไส
ผมมาจากสารคามเลยครับ
มาแต่พู้นเลยติ
แม่นครับบินตรงมาเลย
เอาบ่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 พักเลยติ
บ่ครับ
เลิกลาแล้วก็กลับติ
แม่นครับ
อืม
เจอแล้วครับสารคามเลยครับ
บ่บ่เอาที่พักเลย
บ่ครับ
เอาที่อาจารย์ไลฟ์สดเนาะครับพี่น้อง มาแต่บ้านเราพู้นล่ะสารคอกสารคามสารคามน้ำไม่ต้องพู้นล่ะ ทีมอาจารย์ไลฟ์สดมื้อแลง กลุ่มปิดเนาะครับ ถึงสี่แยก ถึงสี่แยกคลองตันแม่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 น แม่น นี่แหละสี่แยกคลองตันนี่ล่ะลงจากทางด่วนแม่นเลย อืม ได้แหลมเลาก็ บ่เป็นหยังดอกไคแหน่แล้ว เอา ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องขอบคุณ ทุกไลก์ ที่กดไลก์กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องทางช่อง พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official เอาพ้อกันมื้อแลงคลองตันเนาะครับผู้อยู่ อีสานตะวันแดงคลองตันนะครับ พ้อกันคืนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีครับ